นะครับทริปกุยบุรีครับ มาดูกัน
เอาละครับ มาเอาละครับ โดดมันเลย
ครับสำหรับนาๆที่ไม่ได้มานะครับ ดูครับวิธีขึ้นครับรันเวย์ครับ ทีมชันครับ นี่ครับ กระพง ประมาณโลกว่านะครับตัวนี้